อ่าวันนี้ก็เป็นวิดีโอพิเศษนะครับ อ่ามารีวิวในห้องในห้องทำงานบ้าง ปกติยังไม่เคย เผยห้องทำงานใช่ป่ะ ปกติมันจะเป็นกล้องตั้งกับเห็นกระดาษเห็นปากกาเห็นมือแค่นี้ อ่านี่ก็เป็นตู้ตู้ตู้หนังสือที่มีโคตรหนังสือ หนังสืออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหมดเลยเนี่ย อ่าที่เรียนพิเศษมาหนังสือความรู้หนังสือเขียนเว็บหนังสือ อะไรเยอะแยะหมดเลย ปกติอะตอนแรกอะจะใช้อันเนี้ยใช้กระดานอันเนี้ยในการสอนใช่ป่ะ แต่ทำไมทำมาเขียนแล้วมัน มันเนี่ย มันตัวเล็กปากกามันเล็กใช่ป่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ห้องกัน อันนี้คือที่หอพัก ตอนนี้พักอยู่ที่หอพักอยู่ นะ นี่ในห้องโคตรรกอะนะ อันนี้อันนี้อันนี้คือ ที่เราเอาไว้ใช้สอน อ่ะสังเกตดูได้วันนี้เมื่อเมื่อคืนอัพไว้ อ่าอันนี้ก็เสร็จหมดแล้วฟังก์ชัน วิธีการสอนของเราคือปกติเนี่ย ตอนแรกจะใช้หนังสือมาตั้ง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 กันเนี่ย จะเอาหนังสือมาตั้ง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 ให้มันตรงสูงแล้วก็เอาบรรทัดยาวๆเนี่ยวางใช่ป่ะแล้วก็เอา iPhone วางนี้แต่ตอนเนี้ยคือลองเรียนวิศวะมาใช่ไหมก็เลยพยายามไปซื้อไอ้เหล็กฉากเนี่ยลองเอามาตัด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 แล้วก็ตั้งขึ้นมา แล้วก็วาง อ่ะลองวางดู เอาไปวางตรงนี้ฟึบ พอวางแล้วมันก็จะได้อย่างเงี้ย อ่าแล้วก็จะกลายเป็นที่สอนหนังสือเอาไว้เขียนได้นะฮะ ก็มีแค่นี้แหละโต๊ะทำงานเรา แล้วก็บรรยากาศข้างๆรอบๆโต๊ะทำงานก็จะมีอะไรเกะกะเต็มไปหมดเลย นะหนังสือก็อยู่ทุกที่ทุกเวลา มีอารมณ์ตอนไหนก็สามารถหยิบขึ้นมาสอนได้ตลอดเวลา นะมันจะอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางหรอกในห้องก็มีแค่นี้โต๊ะ อันนี้คือโต๊ะที่ใช้ในการทำงานสังเกตเห็นเบาะเบาะมันจะตอนแรกมันจะเป็นสี่เหลี่ยมๆตอนนี้มัน มันนั่งจนจนเละไปหมดแล้วนะ ปกติจะนั่งทำงานอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆเขียนหนังสือไปเรื่อยๆง่วงก็หลับยันเช้าตื่นมาทำงานต่อวงจรชีวิตอุบาทมาก วันนี้ก็มีแค่นี้ เหนื่อยจากการเรียนการสอนขี้เกียจสอนมานั่งทำวิดีโอเล่น